ทีนี้ถัดมานะครับ ข้อที่ห้าของโครงการ เป็นแผนการลงทุน แผนการลงทุน และวงเงินดำเนินการ ในระยะสามปีนะครับ อันนี้ต้องเขียนให้ ผู้อนุมัติโครงการ ให้เขตพื้นที่ก็ได้เห็นด้วยนะครับว่าเราต้องมีเงินลงทุนเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราจะประมาณการ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เราต้องมานั่งคำนวณนะครับ คำนวณว่า ค่าตกแต่งสถานที่ปีที่หนึ่ง ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ปีที่สองเท่าไหร่ปีที่สามเท่าไหร่ หรืออาจจะรวมค่าก่อสร้างไปด้วยนะครับ ในนี้นะครับค่าตกแต่งสถานที่ค่าก่อสร้างอาคารเรียน ปีที่หนึ่งใช้เท่าไหร่ปีที่สองใช้เท่าไหร่ปีที่สามใช้เท่าไหร่ ค่อยขยายกิจการไปเรื่อยๆรวมสามปีเป็นเท่าไหร่นะครับ รายการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์สำนักงาน ที่ใช้ในสำนักงานงานธุรการงานโรงเรียนต่างๆปีที่หนึ่งเราจะใช้เท่าไหร่ ใส่เป็นตัวเงินนะครับตรงนี้ ปีที่สองจะใช้เท่าไหร่ก็ใส่เป็นตัวเงินปีที่สามใช้เท่าไหร่รวมเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนนี่เราต้องจัดหาจัดซื้อมาปีที่หนึ่งเราจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ที่ตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ในปีที่สองปีที่สาม รวมเป็นเงินเท่าไหร่ ส่วนข้อที่สี่ที่เขียนว่าอื่นๆให้เราไปคิดต่อนะครับ เราไปคิดต่อข้อที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เราไปดูว่าในโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีแผนการลงทุนเรื่องอะไรบ้าง นอกจากพวก ค่าสถานที่ค่าวัสดุอุปกรณ์นะ ต้องมีอะไรบ้างนะครับ แต่ต้องไม่ซ้ำกับ ห้าจุดสอง นะเดี๋ยวดูห้าดู ห้าจุดสอง ต่อครับ ห้าจุดสอง นี่เป็นการประเมินมาการงบดำเนินการ นะครับ งบดำเนินการ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือมีอยู่หนึ่งค่าเช่าสถานที่ถ้าเราไม่มีที่เอง เราต้องไปเช่าเขา เช่าอาคารเช่าสถานที่ก็ดำเนินการ จำนวนกี่หลัง พื้นที่กี่ไร่ก็ว่าไป นะ หน่วยละเท่าไหร่ปีที่หนึ่งเท่าไหร่ปีที่สองเท่าไหร่ปีที่สามเท่าไหร่รวมเป็นหนึ่งสามปี รวมเป็นกี่บาทนะครับ ตัวที่สองเงินเดือนและค่าจ้างเราจะจ้างผู้บริหารมาหนึ่งคนเนี่ย คนละเท่าไหร่จ้างเดือนหนึ่งห้าหมื่น หรือสามหมื่น จ้างผอ.โรงเรียนนะครับ ปีที่หนึ่งสิบสองเดือนจ่ายไปเท่าไหร่ปีที่สองรวมสิบสองเดือน จ่ายไปเท่าไหร่ปีที่สามรวมสิบสองเดือนจ่ายไปเท่าไหร่รวมทั้งหมด ใน ในช่องสุดท้าย ครูผู้สอนก็เช่นเดียวกันเราจะจ้างกี่คน จ้างกี่คน จ้างห้าคนหกคนสมมติว่าห้าคน คนละ หมื่นห้า ก็เอาสิบสองคูณเข้าไปเพราะเราต้องจ้างปีละสิบสองเดือนนะครับ คูณไป ผู้ปฏิบัติ งานอื่นในสำนักงานเช่นงานธุรการงานการเงินงานพัสดุแม่บ้านทั้งหลายเราจะจ้างเดือนกี่พัน หรือเดือนละหมื่นจ้างกี่คน ก็สมมุติไปนะครับ แต่ถ้าจ้างไม่เท่ากันเราแยก ตรงนี้ออกมาได้นะ เช่นว่าจ้างธุรการเดือนละหมื่นห้า จ้าง แม่บ้านหนึ่งคนเดือนละหนึ่งหมื่นแยกออกมาได้ สามารถยืดหยุ่นได้นะไม่ใช่ที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยไม่ตายตัวนะ ถ้าพวกเราจะยืดหยุ่น ได้ มาดูข้อที่สามค่าสาธารณูปโภค ค่าสาธารณูปโภคก็คือค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าโทรศัพท์ค่าเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต นี่เขาเรียกว่าค่าสาธารณูปโภค เราจะใช้ปีที่หนึ่งใช้เท่าไหร่ปีที่สองใช้เท่าไหร่ปีที่สามใช้เท่าไหร่แล้วก็รวม เราประมาณการมานะครับ อย่างค่าเช่าอินเทอร์เน็ต กี่จุดจำนวนกี่กี่หน่วยก็คือกี่กี่จุด ติดตั้งหนึ่งจุดสองจุดสามจุดจุดละเท่าไหร่หกร้อยสามสิบเอ็ดบาท ก็เอาสิบสองเดือนคูณเข้าไปเดือนละหกร้อยสามสิบเอ็ดเอาสิบสองคูณเข้าไปก็รวมเงินเป็นหนึ่ง เป็น เป็นหนึ่งปี หนึ่งปีหนึ่งปีแล้วก็รวมสามปีไว้ข้างหลังนะครับ เข้าใจไหมนี่ที่อาจารย์อธิบายตรงนี้ พุทธิยาเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่าต้องลองไปทำดูก่อนว่ามันจะเข้าใจจริงๆหรือเปล่า
เออ เออ อ่าถ้ามีเพิ่มเติมเธอแยกออกมาได้อีกนะไม่ใช่ว่าเฉพาะที่อาจารย์เขียนไว้นะ ข้อที่สี่ค่าวัสดุสำนักงานและอุปกรณ์การเรียนนี่ปีที่หนึ่งรวมแล้วเท่าไหร่ปีที่สองเท่าไหร่ปีที่สามเท่าไหร่ ประมาณการนะครับประมาณการ สมมุติว่าตัวเองขอนะประมาณการ แต่ให้ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ค่าสวัสดิการอื่นเช่นครูมีค่ารักษาพยาบาล จะให้คนละ ปีละ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนหรืออย่างไร ครูห้าคนก็ ห้าหมื่น นะ ปีที่หนึ่งตั้งไว้ ห้าหมื่น ปีที่สอง ห้าหมื่น ปีที่สาม ห้าหมื่น ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าครูสิบคน ต้องตั้งไว้ หนึ่งแสน หนึ่งแสน นี่สมมุตินะครับ ค่าประชาสัมพันธ์อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นค่าพนักงานนะครับ เพราะพนักงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจ้างไว้แล้ว แต่ค่าประชาสัมพันธ์นี่หมายถึงว่าค่าเอกสารค่าจัดทำป้ายต่างๆ ที่เราจะประชาสัมพันธ์โรงเรียนให้คนอื่นได้รับทราบว่าโรงเรียนเราเปิดสอนยังไงมีหลักสูตรอะไร นะ เป็นแผ่นพับก็ได้ นะเราจะตั้งไว้ปีที่หนึ่งตั้งไว้เท่าไหร่ปีที่สองปีที่สามก็แล้วแต่เรา หลังจากนั้นข้อที่เจ็ดเป็นต้นไปก็ให้พวกเราไปคิดเพิ่มว่า ในโรงเรียน เขาต้องมีการใช้ อะไรบ้าง นอกจากที่อาจารย์พูดให้ฟังเนี่ย มีการใช้อะไรบ้างนะครับ เราก็ไปใส่เพิ่มเติมได้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตายตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ให้พวกเราได้เห็นนะครับ ทีนี้พอเขียนเสร็จ สุดท้ายของโครงการเราก็จะลงชื่อ